ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้เราก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับอย่างที่เราทำ teaser นะครับ ก็คือเรื่อง พระหฤทัยของพระเยซูเจ้านะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
พระหฤทัยเนี่ย
เอาเลยใช่ไหมครับ
เรียกว่าเป็นรูปที่มีทุกบ้าน และเป็นรูปปั้นที่เกือบทุกวัด
อย่าบอกนะ
ในโลกมี
มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้ ความศรัทธาต่อพระหฤทัยที่เราจะมาเล่าสืบกันไปมีอายุกว่า 2,000 ปี
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะคุณพ่อเพน
มีมานานมากแล้ว
มีมานานมากแล้วนะครับแล้วก็จะมีต่อไป พี่น้องทราบไหมครับ พรุ่งนี้เป็นวันสมโภชพระหฤทัย พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์
พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน เป็นวันสมโภชพระหฤทัย
ครับผม
ครับผม วันอาทิตย์ที่แล้วพี่น้องครับ เป็นวันสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า นะครับก็คือสมโภชศีลมหาสนิทนั่นเอง ในความสัมพันธ์ของศีลมหาสนิท กับพระหฤทัยเนี่ย มีความสอดคล้องเกี่ยวเนื่องกันนะครับมีอัศจรรย์ศีลมหาสนิทแห่งหนึ่ง คุณพ่อเขาก็เสกศีลมหาสนิท และกลายเป็นชิ้นเนื้อ แล้วก็มีเลือดไหลออกมานะครับ หลายร้อยปีผ่านไปเขาก็เอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจ ปรากฏว่าชิ้นเนื้อเนี่ยนะครับพี่น้องครับเขาบอกไม่น่าเชื่อ เป็นชิ้นเนื้อของหัวใจห้องล่างซ้ายทำไมต้องเป็นหัวใจห้องล่างซ้ายด้วย ขวาร้ายซ้ายดี
อันนี้จริงใช่ไหมครับเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีแปลว่าหัวใจเราเนี่ยด้านขวาเนี่ยจะรับเลือดที่ไม่ดีคือเลือดที่ไปเลี้ยงต่อไปเลี้ยงละทั่วร่างกายแล้วจะกลับมาที่ด้านขวา
ขวาร้าย
ครับผม
ขวารับแต่สิ่งร้ายๆมาก่อน
ครับผมแล้วก็มาฟอกมาล้างทำให้สะอาด แล้วก็ส่งไปที่หัวใจห้องล่างซ้ายเป็นห้องหัวใจที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เตรียมที่จะส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกายเป็นเลือดดี
แสดงว่าคำว่าขวาร้ายซ้ายดีมาจากตรงนี้เหรอ
ครับผมวันศุกร์หลังวันที่เราสมโภชนี้ก็สมโภชพระหฤทัย
ครับผม
ส่วนวันเสาร์ระลึกถึงดวงอาทัยนิรมนของพระนางมารี
ครับ
สองหัวใจจะอยู่คู่กันตลอด
พระเยซูเจ้าแม่พระ
แม่ก็ต้องอยู่คู่กับลูก พระศาสนจักรเอามาเคียงคู่กันแบบนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
การฉลองพระหฤทัยอยู่ในระดับสมโภชเรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นการฉลองที่ใหญ่ที่สุดไล่มานิดนึงครับเอาแค่
ครับผม อ่านนะครับก็
สัก 3-4 step เนี่ย
เป็นสมโภช
สมโภชนี่ใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะครับ
ลองลงมา
ก็เป็นฉลอง
ฉลองเนาะ
ครับผม
ลองลงมาจากฉลองก็เป็น
ก็เป็นระลึกถึง
แล้วก็จะมีระลึกถึงแบบบังคับและไม่บังคับนะฮะเอาคร่าวๆประมาณนี้
ครับผมเป็นแบบนี้แต่พระหฤทัยเนี่ย นะครับอยู่ในระดับที่สมโภชเลย
นี่เลยสูงสุดเลย ครับผม
นะครับเป็นแบบนี้ คนที่อ่านบทอ่านเนี่ยทุกๆวันเขาจะรู้นะ
ครับ
วันสมโภชพระหฤทัยเนี่ย หนังสือบทอ่านนะมันไม่ได้อยู่ในเล่มที่เป็นประจำวันนะ
แล้วไปอยู่ตรงไหนอะพ่ออนุพันธ์
นั่นน่ะสิ มันไปอยู่ในวันอาทิตย์
ใช่
มันไปอยู่ในวันอาทิตย์
เพราะวันอาทิตย์ เป็นวันสมโภชใช่ไหม
ใช่
ครับ
เราถือว่ายิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถระบุได้ว่า วันสมโภชพระหฤทัยเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปีมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าสมโภชพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าเนี่ยอยู่ในช่วงไหนนั่นเอง
ถ้าสมโภชพระกายและพระโลหิตอยู่ในช่วงนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
นะครับ เป็นวันศุกร์หลังวันสมโภช
อันนี้
พระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า
คือเทคนิคในการจำ
ใช่ครับเราเตรียมรูปมาอินเสิร์ตให้กับพี่น้องเนี่ยนะครับพี่น้องครับ
เป็นรูปดวงพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า
เป็นรูปดวง พระหฤทัยของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราจะเห็นว่าเป็นหัวใจ นะครับสีแดงหรือสีชมพู สิ่งที่เราเห็นก็คือมีมงกุฎหนามล้อมรอบนะครับหมายถึงความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดของพระองค์นะครับ ด้านบนของพระหฤทัยก็มีเปลวไฟที่ลุกร้อนเพราะความรักต่อเรา
ครับ
นะครับด้านบนเปลวไฟข้างในเปลวไฟก็มีไม้กางเขน นะครับซึ่งหมายถึงความเสียสละยิ่งใหญ่ ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้มอบให้กับเรา แล้วพี่น้องสังเกตด้านล่างของพระหฤทัยด้านขวา เหมือนมีคนเอามีดไปกรีด
ครับผม
ใครเอามีดไปกรีด
เราเนี่ยแหละ
ครับผม รอยแผลนี้ทำให้ระลึกถึง ทหารที่เอาหอกไปแทงสี่ข้าง
สี่ข้างครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ดวงหฤทัยนั้น แทงเข้าไปในสี่ข้างแล้วก็ทะลุเข้าไปในหัวใจ เปิดออกแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีเลือด
พระโลหิต ไหล
ไหลออกมานั่นเองนะครับ น้ำและเลือดก็หมายถึงชำระล้างเรา นะครับให้สะอาดและบริสุทธิ์อันนี้เป็นรูปพระหฤทัยของ พระเยซูเจ้า
ครับผม
นะครับ มีรูปต่อไป นะครับ เป็นคล้ายๆกันเลยครับอันนี้ เป็นดวงหทัยนิรมน นะครับ ของพระนางมารีหรือว่าของแม่พระ คล้ายกันนะครับเป็นหัวใจเช่นเดียวกันนะครับด้านล่างก็มีรอยแผล นะครับ รอยแผลข้างบน นะครับแทนที่จะเป็นไม้กางเขนแต่เป็นมีดดาบ
อืม
ที่ผู้เฒ่าซีเมโอนทำนาย
ครับ
ว่าแม่พระจะต้องทุกข์ทรมาน นะครับร่วมกับพระเยซูเจ้า ดอกกุหลาบที่เราเห็นล้อมรอบหมายถึงความบริสุทธิ์ของแม่พระ
ครับผม
เป็นพรหมจารีเสมอไป นะครับนี่คือ ดวงหทัยที่เราเรียกว่าดวงหทัยคู่
ครับ
นั่นเองนะครับซึ่ง ก็มีความหมายสำหรับเรานะครับพี่น้องครับ
เฮ้ยตกใจ
ความศรัทธาต่อหัวใจของพระเยซูเจ้า มีมาตั้งแต่สมัยอัครสาวกไม่น่าเชื่อ
ครับผมเป็นไงครับพ่อพัก
ณเชิงไม้กางเขน มีแม่พระ มีนักบุญยอห์นอัครสาวก
ครับผม
มีมารีชาวมักดาลาและอาจจะมีมารีแม่ของยากอบมีศิษย์องค์อื่นๆที่ อยู่เชิงไม้กางเขน
ครับผม
และในขณะที่ทหารเอาหอกแทงสี่ข้างของพระเยซูคริสต์เจ้าแทงเข้าไปด้านข้าง
ครับผม
ทะลุเข้าไปในหัวใจ
ครับ
เนื้อพระองค์เปิดออกหัวใจเปิดออกน้ำและโลหิตไหลออกมา
ครับผม
เป็นภาพที่ สลดหดหู่ หรือเรียกว่าเป็นภาพที่สยองพอสมควร
อืม สยองเลยครับ
ทุกคนที่มองหัวใจที่ถูกแทง
ครับผม
นั่นแหละครับเป็นเรียกว่าช่วงขณะแรกแห่งความศรัทธา ของดวงหทัยที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม
ณฉากนั้นเนี่ย
ครับ
ความศรัทธาของพระหฤทัยได้เกิดขึ้นนะครับ นักบุญยอห์นเขียนไว้ว่า พวกเขานะครับได้มอง ผู้ที่เขาได้ถูกแทง ก็คือพวกเขาก็คือ
อืม
พวกทหาร
ครับ
แม่พระนักบุญยอห์นก็มองพระเยซูคริสต์เจ้าและถูกแทง คำพูดนี้เอามาจากหนังสือกันดารวิถี
ครับผม
นะครับเป็นพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิม นะครับบทที่21ข้อที่8สมัยนั้นชาวอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดาร
อืม
มีงูแมวเซา
อย่างนี้ป่ะ
ครับผมอย่างนั้นเลยครับมีงูแมวเซาเนี่ยมากัดชาวอิสราเอล
เออ
ภาษาลาวเขาเรียกว่างูตอดเขาไม่ได้งูกัดนะ ใช่เขาเรียกงูตอด เวลางูที่มันมาตอดปุ๊บ คนก็ตายทันทีเพราะงูแมวเซาในถิ่นทุรกันดารในทะเลทรายเนี่ยมันมีพิษ
อืมครับผม
โมเสสก็วอนขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเป็นเจ้าบอกว่าให้เอาทองแดงมาหลอมนะแล้วก็ทำเป็นรูปงูทองแดงและตั้งขึ้น
ครับผม
ใครที่มอง ดูงูทองแดงนี้ หลังจากที่ถูกงูกัดแล้วจะไม่ตาย
อืม ครับผม
และงูทองแดงเนี้ยตอนหลังก็ถูกมาเปรียบเทียบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วถูกยกขึ้น ใครที่ ทำบาป
อืม
และผลของบาปทำให้ตาย และมองมายังองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงบนไม้กางเขน นะครับก็จะได้รับความรอดพ้น
อืม
ดังนั้นผู้ที่ได้รับความรอดพ้นเป็นกลุ่มแรกก็ต้องเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ที่เชิงไม้กางเขนนั่นเอง
ครับผม
หลังจากนั้นคำสอนนี้มันก็มีวิวัฒนาการต่อมานะครับบรรดาอัครสาวก ก็ระลึกถึงรอยแผลนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ รำพึงไตร่ตรอง นะมันมีนักบุญอีกหลายๆองค์ที่สำคัญก็ เอาคำสอนเรื่องนี้มาถ่ายทอด
อืม
นะครับ นักบุญอัมโบรสแห่งมิลาน
ครับผม
นะครับที่เป็นพระสังฆราชที่เมืองมิลานในสมัยนั้นปี300กว่า
อืม
นะครับนักบุญยอห์นคริสโซสโตม
ครับผม
บอกว่าหัวใจของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเหมือนทางเข้าสู่พระวิหารของพระเจ้า
อืม
นะครับแล้วก็มีนักบุญอีกหลายๆองค์นะครับที่สำคัญก็มี นักบุญโทมัสอาควายนัสนะครับที่บอกว่า ด้านข้างของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ถูกแทงเนี่ย เหมือนกับประตูโนอาห์ประตูเรือของโนอาห์
ประตูข้าง
ประตูด้านข้างของเรือโนอาห์ ในสมัยนั้น
ที่ ที่เปิดรับ
ที่เปิดออกแล้วบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายครอบครัวของโนอาห์ได้เข้าไปในเรือแล้วก็ได้รับความรอด
อืม โอ้โหลึกซึ้งมากเลยนะ
นะครับเป็นแบบนี้ แล้วมาในสมัยนักบุญฟรังซิสแห่งอาซีซีประมาณปี 1200 เนี่ยนะครับความศรัทธาต่อรอยแผลองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็มากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับรอยแผลทั้ง5นะครับ หลังจากนั้นก็มีนักบุญคาทารินแห่งเซียนา
อืม
นะครับเป็นนักบุญที่เพ่งพิศภาวนาอันนี้เป็นนักบุญที่สำคัญนะครับอยู่ในช่วงปี 1300 นักบุญคาทารินองค์นี้ก็ได้เห็นนะครับการประจักษ์ ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับในการสวดภาวนาของเธอนะครับ นักบุญองค์นี้ก็อยากรู้
อืม
นะครับว่าหัวใจของพระองค์เนี่ยทำไมต้องถูกเปิดออกด้วย พระเยซูคริสต์เจ้านะก็บอกว่า นะเราต้องการให้มนุษย์ค้นพบความลับแห่งหัวใจของเรา เพื่อเขาจะได้รู้ว่าความรักของเรายิ่งใหญ่กว่าเครื่องหมายภายนอกที่เราใช้แสดงความรักของเรา นะความเจ็บปวดของเรายังมีวันสิ้นสุด
อืม
แต่ความรักที่เรามีต่อมนุษย์ปราศจากขอบเขตโอ้โห นี่พระองค์พูดแบบนี้ นะครับ และในศตวรรษที่16 ก็เริ่มมีวันฉลองหอกศักดิ์สิทธิ์
ครับ ฮะอะไรนะขออีกรอบ
หอกศักดิ์สิทธิ์
อ๋อคือระลึกถึงหอกที่ทิ่มแทง
หอกที่ ทิ่มเข้าไปในหัวใจของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง
ดวง อ๋อ
นะครับมีวันฉลองนี้ด้วยนะแต่ตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาต่อพระหฤทัยเนี่ยเริ่มมีมากยิ่งขึ้นมีบทสวดมีเขียนหนังสือแต่รูปปั้นพระหฤทัยเนี้ย ยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีมาให้เราเห็น นะครับ หลังจากนั้น ความรู้เนี่ยความศรัทธาต่อพระหฤทัยก็มีมากยิ่งขึ้น มาในสมัยนักบุญอิกยาซิโอ แห่งโลโยลา
ครับผม
คณะเยซูอิตผู้ก่อตั้งคณะเยซูอิต
อ่า ครับ
นะครับ ความเชื่อความศรัทธาต่อพระหฤทัยช่วงนั้นก็มีมากยิ่งขึ้น บรรดานักบวชชาวเยซูอิตก็ศรัทธาต่อพระหฤทัยและในยุคแรกก็เผยแพร่พระหฤทัยด้วย
ครับผม
เราไปสืบค้นพบมานะครับว่าดวงตราของ คณะเยซูอิตเนี่ย
อืม
นะครับตรงกลางจะเป็นรูป JHS คือชื่อของพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับผม
ด้านล่างจะมีหัวใจก็คือพระหฤทัย
อืม
มีตะปู3ดอก
อืม
และมีหอกทิ่มแทงอยู่ด้านข้าง
อ่าครับผม
ด้านบนเป็นรูปไม้กางเขน
ครับ
นี้ตราสัญลักษณ์ของเขาในยุคหนึ่ง
อืม
แต่ตอนนี้ นะครับดวงหทัยนี้ได้ถูกยกเลิกไป เหลือเพียงแค่ไม้กางเขนกับตะปู3ดอก
อืม
เท่านั้นยังคงอยู่
ครับ
นะครับ ผมก็ไปสอบถามคุณพ่อคณะเยซูอิตท่านหนึ่ง
พ่อลาเชนสกี้เปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับคุณพ่อเป็นคุณพ่อรุ่นน้องผมครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับชื่อเบอร์เดอร์คุณพ่อมี่บี้นะครับชื่อคุณพ่อบี้
บีโอเคโอเคเป็นไงครับผม
นะอยู่ที่เชียงราย นะครับเขาบอกว่า นะครับ มียุคหนึ่งที่ความศรัทธาต่อพระหฤทัยเนี่ยมีนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยสัญลักษณ์ของคณะเยซูอิตเนี่ยหมายถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน
ครับ
เป็นหัวใจหรือเป็นจิตอารมณ์ของคณะเยซูอิต
อืม
นะครับเยซูอิตก็คือเป็นพวกของพระเยซูนั่นเองอะนะครับภาษาอังกฤษเขาก็คือว่า
ครับ
Society of Jesus
อืม
คือหมู่คณะของพระเยซูเจ้า
ครับ
นะในภาษาไทยเราก็แปลว่าคณะเยซูอิตนั่นเอง นะครับนี่คือ เรื่องราวความศรัทธา นะครับที่
มีประวัติศาสตร์มา
มีประวัติศาสตร์ความเป็นมา
ยาวนานมาก
นะครับก่อนที่จะมาเป็นถึงพระหฤทัยในปัจจุบันนี้
อืม
นะครับพี่น้องอยากให้รู้จักกับนักบุญองค์หนึ่ง
ครับ
ก็คือนักบุญฟรังซิสเดอซาล
อ่าขออีกรอบได้ไหมครับ
ฟรังซิสเดอซาล เป็นชาวฝรั่งเศส
ครับผม
เป็นพระสังฆราช แห่งเมืองเจนีวา
เจนีวา
หรือเจนีวาเจโนวาแล้วแต่ภาษา
ครับผม
แต่เราจะคุ้นเคยกับกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
ครับผม
ครับผม เขาเป็นพระสังฆราชที่กระตือรือร้น
อืมครับผม
ในการเผยแพร่ความศรัทธาต่อดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้า พระสังฆราชท่านนี้ได้ตั้งคณะนักบวชหรือคณะซิสเตอร์คณะหนึ่ง ชื่อว่าคณะแม่พระเสด็จเยี่ยม
นางเอลิซาเบธด้วยไหมครับ
ใช่ แม่พระเสด็จเยี่ยมก็คือเยี่ยมนางเอลิซาเบธนั่นเอง
ครับผม
นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ visitation
ครับผม
นะครับ
เยี่ยมเนาะ
เยี่ยมเสด็จเยี่ยม
วิสิตวิสิต
นะครับคือการเยี่ยมเยียนนั่นเอง
ครับ
นะครับเพื่อเผยแพร่ความศรัทธาต่อดวงหทัย ของพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับผม
นะครับพระหฤทัย นักบุญมาการีตามาริอาอาลากอก
อืม
นะครับนี่ก็คือนักบุญองค์นี้
ครับผม
นะครับนักบุญองค์นี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ นะ ตอนอายุ10 ขวบป่วย เป็นโรค รูมาตอย
เป็นไงครับ
คล้ายๆยางมาตอยอะไรประมาณนี้ไหม
คล้ายๆลุมมาต่อยว่า
ไม่ใช่นะครับอันนี้รู้สึกจะขอโทษนะครับ
ครับผม
เป็นโรครูมาตอย
ครับ
โรคนี้เมืองไม่ค่อยมีนะสมัยปัจจุบันอะ
ผม
คล้ายๆโปลิโอหรือเปล่าอารมณ์มันแบบ เขาบอกรูมาตอยเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นโรคไขข้อ แล้วมันไปทำลายกล้ามเนื้อกระดูกอะ
เนี่ยครับ
ให้ไม่มีแรงอะ
อักเสบเรื้อรังเป็นเวลานาน
อักเสบเรื้อรังเป็นระยะเวลานานเนี่ยโรค
เยื่อบุจะลุกลามและทำลายกระดูกและข้อในที่สุด
รูมาตอยเนี่ย ครับผม
อืม
<coughs> เนี่ยซิสเตอร์คนนี้เขาเป็นตั้งเด็กแล้วป่วยเป็นระยะเวลา5 ปี
ครับ
ช่วงที่ป่วยก็คงจะสวดต่อพระฤทัยอ่ะผมว่านะ
ครับ
และเมื่อหายป่วย เขาตั้งใจว่าจะอุทิศชีวิตให้กับพระเยซู แล้วก็ไปเป็นซิสเตอร์คณะเนี้ยคณะแม่พระเสด็จเยี่ยมเนี่ย
ครับ
Visitation ที่ คุณพ่อหรือว่าเป็นนักบุญฟรังซิสเตอร์ซานได้ตั้งขึ้นวันหนึ่งนะครับซิสเตอร์ก็ตั้งใจที่จะถวายชีวิต ให้กับพระเยซูคริสต์เจ้านะเข้าไปสวด เวลา เฝ้าศีลมหาสนิท
ครับผม
นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าก็ตรัสกับนักบุญองค์นี้ในใจนะครับว่า จงจำไว้ว่า เจ้าจะมอบตนเองแก่พระผู้ถูกตรึงกางเขน ดังนั้นเจ้าต้องทำตัวให้เหมือนพระองค์ และกล่าวอำลาความสุขสำราญของชีวิตทางโลกทั้งหมด และที่เราบอกเช่นนี้เพราะว่าตั้งแต่นี้ไป จะไม่มีความสุขสำราญสำหรับเจ้า ยกเว้นความสุขสำราญที่ประทับด้วยเครื่องหมายกางเขน
อืม
โอ้โห ซิสเตอร์เขาได้ยินคำนี้นะ
ครับ
จากพระเยซู แล้วซิสเตอร์องค์นี้ก็ได้เห็นการประจักษ์ของพระหฤทัยเนี่ย เป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีด้วยกัน นะครับ
อืม
นะ
ครับ
พระเยซูคริสต์เจ้ามาประจักษ์ให้กับนักบุญมาการิตามาริอาอาลากอกเนี่ย ครั้งแรกวันที่ 27 ธันวาคม
ครับผม
ปี 1673 วันที่ 27 ธันวาคมทำไมต้องเป็นวันนี้ เป็นวันที่ฉลองนักบุญยอนอัครสาวก
อืม
นักบุญยอนอัครสาวกเป็นคนที่ได้ซบพระอุระพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นคนที่มีประสบการณ์กับพระหฤทัยของพระองค์ เป็นคนที่ได้มองแทบเชิงไม้กางเขนที่พระหฤทัยที่ถูกหอกแทงเข้าไป และพระเยซูคริสต์เจ้าก็มาหาซิสเตอร์มาการิตามาริอารากอกเนี่ยในวันที่ 27 ธันวาคม
ครับผม
แล้วให้ซิสเตอร์ได้มีประสบการณ์นะครับในการที่จะ ได้ซบอกหรือว่าซบกับพระอุระของพระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกัน นะครับแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็บอกกับซิสเตอร์คนนี้ว่าพระเยซูได้เลือกเธอให้เป็นศิษย์แห่งพระหฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ครับผม
นะ ในปีต่อมานะครับปี 1674นะพระเยซูคริสต์เจ้าก็มาอีกแต่ทีนี้มาในรูปของพระหฤทัย
อืม อืม
คือภาพที่เราเห็นเมื่อกี้
ครับผม
เห็นเลยเป็นดวงหฤทัยมีหัวใจมีหนามมีไฟมี แผลมีเลือดออกเป็นแบบนี้ นะครับ ในปีต่อมานะครับในปีต่อมา อยู่ในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่หลังสมโภชพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าเนี่ย ในช่วงหลังวันฉลองเนี่ย
ครับ
พระเยซูคริสต์เจ้าสั่ง ให้มีวันหนึ่ง เป็นวันที่ ฉลองพระหฤทัยของพระองค์ พระองค์สั่งด้วยพระองค์เองว่าขอให้เป็นวันศุกร์
อืม
หลังสมโภชพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า
ครับ
ให้เป็นวันศุกร์เนี้ยเพื่อที่จะทำการระลึกถึงพระหฤทัยของพระองค์ ให้สวดภาวนาเป็นพิเศษให้รับศีลให้ทำการชดเชยบาป นะตอนแรกก็มีคนไม่เห็นด้วยนะ
ครับผม
คิดว่าเอ๊ะซิสเตอร์นี่แบบ เสียสติหรือเปล่า
อืมอืม
นะมีคุณพ่อวิญญาณ
ครับผม
มีพ่อวิญญาณองค์หนึ่งที่เป็นคณะดอมินิกันบอกเอ๊ะซิสเตอร์คนนี้สงสัยแบบจะอดอาหารมากเกินไปเปล่า
อืม
หิวเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกให้คุณแม่อธิการ
อืม
ไปทำน้ำซุปแล้วก็ไปทำผักมาบดให้ซิสเตอร์กิน
อ่า อ่า
เพื่อที่จะได้มีพละกำลัง
อืม
จะได้ไม่เห็นภาพนิมิตหรือคิดว่าเป็นไม่จริง
อืม อืมครับผม
นะ แต่ มีคุณพ่อวิญญาณอีกองค์หนึ่งซิสเตอร์นี้มีพ่อวิญญาณสององค์องค์หนึ่งเป็นคุณพ่อคณะโดมินิกัน
ครับ อืม
อีกองค์หนึ่งเป็นคุณพ่อคณะเยซูอิต
เอาละอืม
นี่แหละ คนที่เป็นต้นเรื่องนี่แหละ
ครับผม
วันหนึ่งซิสเตอร์เนี่ยเขาอยู่ในอารามที่เป็นเหมือนกับอารามชีลับ
ครับ
เวลาที่คุณพ่อองค์เนี้ย นะไปส่งศีลให้กับซิสเตอร์ มาการิตามาเรียอาลากอกเนี่ย
ครับ
ซิสเตอร์และคุณพ่อได้เห็นแผ่นศิลเนี่ยเป็นมีพระหฤทัยอยู่ตรงกลาง
อืม
และเหมือนกับมีมือสองมือที่โอบก่อนแล้วมือก็หายเข้าไปใน รูปพระหฤทัยนี้
อืม
ทำให้คุณพ่อองค์นี้ที่เป็นคณะเยสุอิตเนี่ยได้เชื่อในสิ่งที่ซิสเตอร์ได้เห็นมาตลอดเป็นระยะเวลา3ปี
อืม ครับ
และทำให้ข้อความเชื่อเรื่องพระหฤทัยที่ตอนนั้นที่เป็นที่ความศรัทธาของประชาชนนั้นได้เป็นที่ประจักษ์แจ้งแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น นะครับ จนกระทั่งนะครับในวันที่13พฤษภาคมปี
ครับผม
1920วันระลึกถึงแม่พระฟาติมา
อืม
นะพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่
ครับผม
15ประกาศให้ซิสเตอร์มาการิตามาริอาอารากอกเนี่ยได้เป็นนักบุญ
อืม
และก็ฉลองวันที่16ตุลาคมของทุกปี
ครับผม อืม
เป็นวันที่เธอได้เสียชีวิต
ครับ
นั่นเองนะครับ แล้วก็วันที่11กรกฎาคมปี 1899 คือประมาณ100กว่าปีที่แล้ว พระสันตะปาปาเลโอที่13ได้มอบถวายมนุษยชาติต่อดวงพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า
อืมครับ
นะครับ ใช่ครับคนนี้แหละครับ นะครับที่ได้ประกาศ นะครับให้ นักบุญนะครับ แล้วในปี 1928 นะครับ พระสันตะปาปาปีโอที่ 11 ก็รับรองการเฉลิมฉลองนี้อย่างเป็นทางการเป็นต้นมา
ครับ
นะครับนับถึงปัจจุบันปี 2021 นะครับก็น่าจะ
21
97 ปีมาแล้ว นะครับ 93 ปีประมาณนี้คิดดูสิที่เราฉลองกันอย่างเป็นทางการ
อืม เกือบจะ100 ปีแล้วนะครับ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับความศรัทธา ต่อพระหฤทัยของพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับความศรัทธาของพระหฤทัยของพระเยซูคริสต์เจ้าเรียกว่าแพร่กระจายหรือว่าแพร่หลาย
ครับ
นะครับไปอย่างรวดเร็ว นะครับโดยเฉพาะบริเวณประเทศฝรั่งเศส
อืมครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาอินเสิร์ตแม้กระทั่ง พระเจ้าหลุยที่
อืม
14ที่สมัยที่คุณพี่หมื่น สมัยคุณแม่การะเกด ได้ไปเยี่ยมที่พระราชวังแวร์ซายนี้
อืม
วัดน้อยที่สร้างไม่รู้เรียกว่าวัดน้อยหรือว่าอัครมหาวิหารนะครับยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ ได้สร้างอุทิศให้กับพระหฤทัย ของพระเยซูคริสต์เจ้า
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับผม
เนี่ยแม้กระทั่งในราชสำนักนะครับ แล้วก็นะครับพระหฤทัยนี้ยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศโปรตุเกสด้วย
อืม
นะแล้วก็ยังประเทศเอกวาดอร์แล้วก็อีกหลายๆประเทศ นะครับ แล้วก็อย่างที่เราได้กล่าวนะครับเป็นรูปที่เรียกว่ามีทุกบ้าน เป็นรูปปั้นที่มีทุกวัด นะครับเป็นรูปปั้นรูปหนึ่งที่ศรัทธาหลังจากที่เราเลิกมิสซาแล้วเราสวดเราก็ต้องขอบทรับวิงวอนต่อพระหฤทัยนี้
อืม
นะครับความศรัทธานี้ก็แพร่กระจายไป นะครับคุณพ่อเพน พี่น้องครับ ผมจะทบทวนนะครับคำสัญญา12ข้อ นะครับต่อผู้ที่ถวายเกียรติ แด่พระหฤทัยของพระเยซูเจ้า นะครับ ว่าคนที่ศรัทธาต่อพระหฤทัยของพระองค์แล้วพระองค์จะประทานพระพรอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับพระองค์จะประทานพระคุณทุกประการที่จำเป็น ตามสภาพแห่งชีวิตของเขา ประการที่สองพระองค์จะนำสันติสุขมาสู่ครอบครัวของเขา
อืม
ประการที่สามพระองค์จะปลอบบรรเทาใจของเขาในความทุกข์ยากต่างๆประการที่สี่พระองค์จะเป็นที่ลี้ภัยอันปลอดภัยของผู้ที่อยู่ในภยันตรายของศัตรูแห่งชีวิต
ครับ
และเป็นต้นเมื่อใกล้จะตาย ประการที่ห้าพระองค์จะประทานพระพรอย่างอุดมสมบูรณ์มายังกิจการงานทุกอย่างของเขา ประการที่6คนบาปจะพบท่อธารและมหาสมุทรแห่งความเมตตาที่ไม่มีขอบเขตในพระหฤทัยของเขา ของพระองค์นะครับ ประการที่7วิญญาณที่ศรัทธาร้อนรนจะก้าวสู่ความศักดิ์สิทธิ์ที่สูงขึ้น ประการที่8พระองค์จะอวยพรทุกบ้าน ที่มีรูปพระหฤทัยของพระองค์ตั้งไว้เป็นที่เคารพบูชา
อืม
ข้อ9วิญญาณที่เย็นเฉย จะกลับเป็นวิญญาณที่ร้อนรนนะครับ ข้อ10พระองค์จะประทานพระพรให้พระสงฆ์สามารถเข้าถึงจิตใจของผู้มีใจแข็งกระด้าง ข้อที่11พระองค์จะจารึกชื่อของผู้ที่เผยแพร่ความศรัทธานี้ไว้ในพระหฤทัยของพระองค์ตลอดไป และข้อที่12นะครับ ผู้ที่รับศีลมหาสนิทในวันศุกร์ต้นเดือนเป็นระยะเวลา9ครั้งต่อเนื่องกัน จะได้รับพระหฤทัยสถานความเป็นทุกข์ถึงบาปในวาระสุดท้าย นี่คือ คำสัญญา12ประการ
ครับ
ของพระหฤทัย นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพรุ่งนี้เป็นวันสมโภชพระหฤทัยนะครับ มีเวลาสวดเป็นพิเศษ
ครับผม
นะครับจะสวดอะไรก็ได้สวดแสบคำนะแล้วก็มีบทสวดพิเศษอันหนึ่งก็คือ บท ภาวนาชดเชยบาป
อ่า
ที่เราสวดวันศุกร์ต้นเดือนนะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เอามาสวดอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ครับ
นะครับหรือใครจะเปิด YouTube อันเนี้ย นะเปิดคลิปอันนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วลำพึงภาวนาไตร่ตรอง
ครับ
นะครับเป็นแบบนี้ พี่น้องครับความศรัทธาต่อพระหฤทัยนะครับ ก็พระเยซูคริสต์เจ้าเตือนเราให้ชดเชยบาป
อืมครับ
เพราะพระองค์ตายบนไม้กางเขนก็เพื่อ ชดเชยบาปของเรานะครับ ประการที่สองก็คือมอบตัวเราเนี่ยเหมือนกับซิสเตอร์มาการิต้ามาริยาอารากอกเนี่ย
ครับผม
ก็มอบตัวของซิสเตอร์ให้กับพระหฤทัยนะครับถวายแด่พระองค์ถวายไม่ต้องมีบทมีอะไรครับพี่น้องครับ ยกตัวเราอธิษฐานภาวนานะครับหรือบางคนอาจจะถวายครอบครัวก็ได้มายืนรูปปั้นรูปอะไรแล้วก็มาสวดภาวนาร่วมกัน
ครับ ครับผม
นะครับ มีเวลาไปร่วมมิสซาหรือพรุ่งนี้ฟังมิสซาออนไลน์
อืม ครับผม
นะครับเป็นพิเศษในวันศุกร์ต้นเดือนมีโอกาสรับศีลบ่อยๆนะครับสวดภาวนา และนี่คือหนทางที่เราจะแสดงความศรัทธา นะครับต่อพระหฤทัยของเรา
ครับผม
นะครับ